สวัสดีค่ะ ตอนนี้กะ <laughs> เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้กะอยู่ภูค่ะพี่ๆตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะเผื่อที่มาหาเห็ดแต่กะมาหกโมงเพราะว่าตื่นแล้วแล้วก็เสียบเราไปอีกนะคะ ตอนนี้กะ บืนผู้ขึ้นมาแล้วค่ะไก่ที่หอนมองหาแล้ว มื้อนี้บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานมีคนมากอะ ได้บ่ค่อยหลายค่ะพี่ๆแต่ก็อยากมานะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ เป็นตาส่งฝนตกอยู่ดอกค่ะ แต่กับบ่ตกดอก ห่อนแบบอบอ้าวแห้ง เบิง อุปกรณ์การหาเห็ดนะคะ มีเอ่อบ่วงตามอะไร แล้วก็เอามามัดใส่ ลำไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้อง เราจะใส่ข้องนะคะพี่ๆโอ้ย เมื่อยค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะมื้อนี้ว่า เฮาสิได้บ่นะคะ เอาแล้วพี่มา เนี่ยมันจะซับกูนะ เอา สี่บะ ตอนนี้กะเป็นเวลาน่าจะสิบเอ็ดโมงหรือสิบโมง มันบ่ได้ค่ะพี่พี่เฮ็ดก็เลยเก็บเอาลำอีหลอกบ้านพี่พี่เคยกินอยู่บ่คะบ้านน้องเอิ้นลำอีหลอกเด้อ เนี่ยได้ประมาณซ้ำนี้แหละเดี๋ยวสิเอาอันเดี๋ยวสิเอามาแกงใส่ลำอีหลอกนะคะ ตอนนี้กำลัง ย่างกำลังสิหาทางเมื่อแล้ว ห่อนแดดไปไว้ค่ะจะได้จกหมวกมาใส่ นี่จ้า เราก็จะมาดึงเอาลำอีหลอกนะพี่พี่นี่ เออกะที่คล้ายๆต้นลำขะพุกแหละค่ะรสชาติที่คล้ายๆกันแต่ว่าสำหรับหนู ลำอีหลอกแซ่บกว่านะคะ ตอนนี้ก็สิมาพักกินน้ำนะกะ ตอมลำอีหลอกเขากระเป๋านะคะ หน้านี่โคตรแดงเลยเพราะว่ามันห่อน เดี๋ยวจะให้ดูเออ ผลงานวันนี้ค่ะ นี่จ้ะ ได้ <laughs> ตำร่อยหนึ่งนี่แหละ ร้อนมาก ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนดีกว่าจ้า น้ำกระเลือแค่สำนี ทางเมื่อค่ะกับเก็บเอาดอกกระเจียวมากิน อันนี้เขาเอิ้นดอกกระเจียวแดงด้วยค่ะพี่พี่ ใส่ได้อีกดอกหนึ่งเห็นอยู่ใส่แหละ เนี่ยมา โอ้ ดอกนั้นมัน นี่ค่ะ เราจะมาเก็บดอกกระเจียวแดงมากินนะคะพี่พี่ สวยมาก สวยมากแม่